โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับสการาดุก <laughs> ไม่ใช่อะไรสักโอเควันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ ในที่สุด <laughs> ก็มาทีนะสำหรับไอ้ตู้ของน้องน้องฮูเต๋านะก็สิ้นสุดการรอคอยของผมสักทีเออ นะ ก็ เข้ามาจนได้นะจริงๆจริงผมกะจะอัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ พอดีขี้เกียจอัดนะ ตอนนี้เวลาเที่ยงกว่าๆนะผมพอดีเพิ่งตื่น <coughs> โอเค ก็จะมาพร้อมกับตู้ของเยหลานนะ เอาจริงผมก็อยากได้นะแต่ ผมอยากได้ฮูเต๋ามากกว่าแต่แต่แต่ถ้าไอ้ ฮูเต๋าเนี่ยได้ในวันเนี้ยเออในคลิปเนี้ย ตอนนี้ผมมีผมมีลูกแก้วโลอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโลนะเออ ถ้าได้ในเนี้ยในงบเนี้ยเออ ไออีกยี่สิบวันที่เหลือผมน่าจะฟาร์มสุ่มไอ้เยหลานต่อนะ <coughs> แต่ถ้าแต่ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบลูกเนี่ยไม่ได้อะเออผมก็คงจะต้อง ฟาร์มฟาร์มสุ่มฮูเต๋าไปก่อนนะแต่ถ้าวันสุดท้ายไม่ได้จริงผมก็ผมก็คงจะต้อง จัดสักแพ็คสองแพ็คกันนะ <laughs> คือผมอยากได้จริงๆไอ้ตัวเนี้ยโอเค ตัวตัวอวยนะมันต้องมีมันต้องมีเออ สำหรับตัวอาวุธนะผม ผมคงจะไม่สุ่มนะทุกคนพอดีงบมันมีจำกัดนะนะ งบมีจำกัดไม่สุ่มแล้ว โอเคมีอยู่ร้อยยี่สิบเอ็ด โลนะ ถ้า สุ่ม เอในในงบเนี่ยถ้าสุ่มได้หูเถาผมก็จะฟาร์มสุ่มเยหลานต่อแต่ถ้าไม่ได้ ผมก็จะอยากจะบอกว่า ฟารุสานน่ารักครับเอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> เกี่ยวแล้ว โอ <laughs> เคถ้าไม่ได้ก็ต้อง ก็ก็ต้องเติมนะเออทำนั้นนะ เกี่ยวอะไรกับฟารุสานมาเนี่ยโอเคมีอยู่ร้อยยี่สิบเอ็ดโล นะแล้วก็จะพูดซ้ำทำไมเนี่ยโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวกดให้ถูกตู้ไอ้ ไม่อยากไม่อยากเสียฟรีเอ้แต่มันก็นับลงกันอยู่ด้วยมาโอเค ไม่แน่นะเว้ยกูอยากกูอาจจะสุ่มครั้งเดียวแล้วได้เหมือนไอ้ไอ้เลเดนก็ได้เว้ย <laughs> สุ่มครั้งเดียวแล้วแม่งได้อะคือผมผมไปลองสุ่มไอ้ในเว็บดูแล้วเออตู้หูเถา ไอ้เหี้ยไม่ออกชีชีเฉยเลย <laughs> อย่างงงงี้ โอเค <coughs> เพื่อเป็นการเสียเวลาทุกคน ไปเลย สิบโลสิบครั้งแรก จัดไป ออกทองมาเลย ชิวๆครับผมเอาไอ้สัตว์ โอเค ครั้งที่สองนะผม ผมผมว่า ตัวเนี้ยน่าจะไม่เกิน ร้อยสิบอ่ะผมให้เต็มที่เลยร้อยสิบผมได้เลย เออร้อยสิบผมได้ ถึง ชิงซิงชิว ถึงไอ้ผมสุ่มในเว็บอะผมผมจะออกจีชีก็เถอะนะ <laughs> ได้สิงสิงชิวมาหนึ่งตัว ซี หนึ่งโอเค ได้ละ ครั้งที่สามไป เอากดดิเออ รีรออะไรวะ กูว่าแม่งออกชีชีแน่เลยวะ แต่ถ้าแต่ถ้าวันนี้ไม่ได้นะผมแต่ผมจะฟาร์มจนกว่าสุ่มจะทุยแล้วผมจะฟาร์มจนกว่าจะสุ่มได้นะผมแต่ถ้าสุ่มได้แล้วผมจะมา โพสต์ในชุมชนอีกทีนึงแล้วกันนะผมผมไม่อัดคลิปแล้วกัน ผมอยากจะประหยัดงบให้มากที่สุดนะเออผมเลยต้องฟาร์มจนถึงวันสุดท้ายนะ กดที่ดูทีละทำไมวะเนี่ย สับปอ ไม่ใช่นึกว่าทองไอ้สัตว์ นึกว่าทองอะไรเงี้ย เอ้ยเอ้ย อ้าวหนิงกวงมาแล้ววะ ขอบคุณครับ นี่จะกดเยี่ยลานก่อนดีไหม ไม่ไม่เดี๋ยวแม่งออกเยี่ยลานนะกูไม่ได้พูดต่ออีก โอเค ไป ม่วงว่ะกูไม่นับแล้วครั้งที่เท่าไหร่กูลืม อาวุธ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 มีแต่อาวุธทั้งนั้นเลย เฮ้ย ในฟารุซาหน่อย ขอบคุณครับซีซีหนึ่งแล้ว ต่อ กดดีวินรอช้าทำไมวะ จิ ทองละกูขอละหูเถาละหูเถา เฮ้ยกูตกใจกูตกใจ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้กดกดเบิ้ลเหรอ กูไปกล้ากดต่อไอ้ หูเถานะหูเถา กูกูจะได้ไปสุ่มไอ้เยี่ยหลานต่อ เชี่ยไม่กล้ากดต่อแล้ววะ เออ ผมบอกแล้วไม่เกินร้อยสิบไม่เกินร้อยสิบ <laughs> ถึงถึงผมไปสุ่มในเว็บผมผมจะจัดไอ้แบบปลาไปสักร้อยร้อยเจ็ดสิบมั้งถ้าจะไม่ผิดนะในในในเว็บผมไปสุ่มในเว็บดูแม่งออกชีชีก่อนเลยเนี่ย แน่นอนครับผมภูเถามาแล้ว ไม่จะ ซี หนึ่งดิ ซี หนึ่งไหมไม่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 อย่าอย่าลบไปก่อนอย่าลบไปก่อน <laughs> กูว่ากูไม่ได้อะ เหลืออยู่ห้าสิบห้าสิบหกลูกนะ ให้สุ่มยาหลานต่อได้ จะได้หรือเปล่าไม่รู้อะแต่แต่แต่สุ่มได้อะ เข้าใจปะคือคือสุ่มคือสุ่มอีกได้แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า นั่นแหละโอเค ในในหูเถาก็มาละเดี๋ยวขออัพเลเวลก่อนแล้วกัน โอ้ชิต ฮารุซานฮารุซาน ซี หนึ่ง เปิดใช้งาน โอเคขอบคุณครับ เนี่ยยังไม่ยังไม่ได้ใส่ artifact เลยฮารุซาน คือผมสุ่มมาไว้เฉยๆเพราะเพราะว่ามันเพราะว่ามันน่ารัก หูเตาอยู่ไหนวะ อ่าซิงชิว ซิงชิว ซี หนึ่งนะ นี่ ซี สองไม่ว่าได้ ซี สอง เพราะว่าสุ่มได้สองตัว ได้ ซี สอง โอเคจัดไป แล้วก็ ไปโทไปโทไปโทเอ้ากูได้ ซี หนึ่งตอนไหนวะเนี่ย เอ้ากูงง โอเคมา ซี สาม จัดไป เอ่อ กดอะไรวะเนี่ยโอเคเสร็จละ มา ติงกวาง ติงกวางนี่ตัวอะไรวะ อ๋อ เอาแล้ว หูเถาอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ โอเค อาวุธนะผมเตรียมมาละ อ่าอาวุธก็ หอก ดี พี จัดปา เปลี่ยน artifact artifact นี้ ไม่รู้อะใส่ใส่ไปก่อนแล้วกัน นี่นะ artifact เอ่อ ถอดมาถอดมา ผมยังหาถ้วยไม่ได้เลยดิเอาไงดีเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดนี่ สแต็กก็ช่างมันเลยเดี๋ยวค่อย ยังไงยังไงก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองอยู่ดีนะ ใส่ใส่ไปก่อนนะยังไม่มีอะไรขนาดนั้น เดี๋ยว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  เอ่อนี่ ไหนวะ นี่โอเค โอเคอัพต่อไป
ん
อัพไปอัพไปยาวยาวๆน่าจะพอน่าจะไปฟาร์มน่าจะต้องไปฟาร์มไอ้สมุดอัพเวลต่อ
さよなら。
โอเคไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว ค่อยมาฟาร์มอัพต่อแล้วโอเค นี่ได้แล้ววะ โอ้ยได้ลูกแก้วนี่หว่าลืม เอ่อโอเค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 
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。
นี่จะสุ่มไอ้ เยี่ยหลาต่อดีอะ ไงดีวะ
ヒルチャールのお兄さんが看病し。
ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาขอสุ่มต่อเลยกันเย่หลานจัดมา ห้าสิบ โล หกสิบเออหกสิบว่าขาดอีกสี่ลูกน่าจะซื้อได้อยู่ ได้ปะ อ่าขาดอีกสี่ลูกอะสี่ลูกสี่ลูกขอสี่ลูก โอเคพอดีเลย หกสิบโลนะ สุ่มต่อแม่งเลย หกสิบโลกับเย่หลาน จะได้หรือเปล่า ไป
ไม่ได้แล้ว กลัวไม่ได้แล้วเออไม่ได้แล้ว ไปเฮ้ไปโท ข้ามไป ห้าสิบ ไอ้ถ้าได้แม่งดวงดีจัดเลยชุดนี้ เอ๊ะหนิงหนิงกวางเอ้กูลืมชื่อตลอดเลยตัว องค์หญิงของเรา ปีที่หนึ่งแล้วขอขอขอไอ้ อะไรนะพอดูซันได้ไหม อยากได้สี่หกอ่ะถึงจะไม่เล่นเลย อยากได้ซีซีครับผมพอดีไอดีนี้ผมยังไม่มีเอาหนิงกวางมาแล้ว พอดีไอดีนี้ไอดีนี้ไม่มีซีซีอยากได้มากเลย มันจะม่วงยาวเลยวะ แต่คิดว่าน่าจะได้แล้วไอ้ เยี่ยหลานเนี่ยเออว่ายี่สิบวันน่าจะสุ่มได้น่าจะฟาร์มสุ่มได้ ทำไมหนิงกวางมารัวๆเลยวะ ขอฟาดูซันได้ไหม เอาแล้วก็ <laughs> ซิงชิว ไม่ได้ ไปอีกสองครั้งได้ไม่ได้ช่างมันเดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มสุ่มได้แล้ว ม่วงอีกแล้ว ขอฟาดูซันได้ไหมฟาดูซันฟาดูซัน อาวุธสีดาวก็ได้ได้ไม่ได้
เสียงอะไรวะ ให้ทำอะไรวะเนี่ย ไปครั้งสุดท้ายนะ ก็ <coughs> ครั้งสุดท้ายผมก็ขอปิดคลิปเลยกันก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วผมก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่งลงคลิปเดือนเลยสัสโอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม บายฮะสำหรับ ปิดคลิปก็จะเป็น สิบเอการสุ่มครั้งสุดท้ายนี่นะ บ๊ายบายผมเจอกัน